เรามาต่อที่เรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะ การหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ วิธีการแรกคือปกติเนี่ยโจทย์นะคะจะกำหนดฟังก์ชัน x มาให้เราว่าเท่านั้นเท่านี้นะคะ ฉะนั้น step แรกในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยให้เราหาฟังก์ชัน x diff ครั้งแรก ให้ได้ก่อนหรือหาความชันนั่นเองนะคะ step ต่อมาเราต้องหาค่าวิกฤตค่ะ โดยการอะไรจับฟังก์ชันที่ถูก diff มาครั้งหนึ่งเนี่ยไปเท่ากับ0นะคะ เราจะได้ค่าวิกฤตมา ในที่นี้พี่จะแทนด้วยตัว c นะคะ เราจะหาค่าคำตอบของ x มาให้ได้ เราสมมุติเราได้ c มานะคะ ฉะนั้นเอา c กลับเข้าไปแทนในฟังก์ชัน x นะคะ ตรงไหนเป็น x เราแทนเป็น c ให้หมด โอเคไหม เราจะได้จุดต่ำสุดสูงสุดสัมพัทธ์ทันที แล้วถ้าสมมติว่า c เรามี2ค่าล่ะคะ c เรามีโอกาสเป็นได้หลายค่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา diff ออกมาแล้วเราได้ x หลายค่า จับเท่ากับ0เราก็จะได้ x หลายค่าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะดูได้ไงคะว่าจุดไหนเป็นจุดต่ำสุด จุดไหนเป็นจุดสูงสุด เรามาดูอย่างนี้ ถ้านะคะความชันเนี่ยเปลี่ยนจากบวกไปเป็นลบจะให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะคะ ถ้าความชันเนี่ยเปลี่ยนจากลบไปเป็นบวกให้ค่าต่ำสุด โอเคไหม บวกเป็นลบให้ค่าสูงสุด ลบเป็นบวกให้ค่าต่ำสุด วิธีการที่เราจะรู้ว่าบวกไปเป็นลบ ลบไปเป็นบวกทำยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการที่จะรู้ว่าบวกไปเป็นลบ ลบไปเป็นบวกทำยังไงนะคะ ก็คือการที่เราเขียนเส้นจำนวนขึ้นมา สมมุตินะคะ จุดวิกฤตเรามี2ค่าคือ0กับ1สมมุติ 0ต้องอยู่ซ้าย 1ต้องอยู่ขวาถูกปะแล้วเส้นจำนวนเวลาเราอ่านนะคะ เราจะอ่านจากขวามาซ้ายก็คือบวกลบบวกทันปะอันนี้คือเส้นจำนวนของความชันหรือดิฟครั้งที่1ดังนั้นเวลาเราอ่านจากบวกไปเป็นลบถูกไหมคะ ก็ให้ค่าอะไรคะ สูงสุดจากลบไปเป็นบวกให้ค่าอะไรคะ ต่ำสุดสัมพัทธ์แค่นี้เองนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าจุดวิกฤตแต่ละค่าให้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคไหมต่อมานะคะ เรามาดูจุดเปลี่ยนเว้า จุดเปลี่ยนเว้าใน step แรกนะคะ เรา diff ครั้งที่2ค่ะ จากนั้น step ที่2หาค่าวิกฤตเหมือนเดิม โดยจับฟังก์ชัน diff 2ครั้งนะคะ เท่ากับ0จะทำให้เราได้นะคะ จุดวิกฤตกับเอาจุดวิกฤตกลับเข้าไปแทนในฟังก์ชัน x เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะได้จุดนี้แหละค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนเว้านะคะ จากนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น เว้าบนไปเว้าล่าง หรือว่าเว้าล่างไปเว้าบนนะคะ ก็ดูว่าถ้าเกิดฟังก์ชัน x นะคะ เมื่อ diff 2ครั้งเนี่ย มาเขียนเส้นจำนวนแล้ว เราจะทำให้ค่านั้นนะคะ ถ้าเกิดฟังก์ชัน diff 2ครั้ง เปลี่ยนจากบวกไปเป็นลบ ก็แสดงว่าจากเว้าบนไปเว้าล่าง แล้วถ้าเกิดฟังก์ชัน diff 2ครั้ง เปลี่ยนจากลบไปเป็นบวก แสดงว่าเปลี่ยนจากเว้าล่างไปเว้าบน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะอธิบายว่าแต่ละอันเป็นยังไง ถ้าเรามีระนาบแกน x แกน y แบบนี้นะคะ เว้าบนกับเว้าล่าง หรือว่าเว้าล่างไปเป็นเว้าบน ต่างกันยังไง มาดูเว้าบนไปเป็นเว้าล่างก่อน อันนี้เบอร์1นะคะ เว้าบนไปเป็นเว้าล่าง หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ต่อมาเว้าล่างนะคะ ไปเป็นเว้าบน ก็เว้าล่างไปเป็นเว้าบนแบบนี้ โอเคปะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชัน diff 2ครั้งนะคะ เอามาเขียนเส้นจำนวน เราก็ดูว่าอ๋อค่าวิกฤตเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าฝั่งนี้นะคะ จากเส้นจำนวนนะคะ ให้เราแทนค่าฝั่งขวาของจุดวิกฤตกับฝั่งซ้ายของจุดวิกฤตแล้วดูแนวโน้มนะคะ ถ้าเกิดฟังก์ชันที่ diff นะคะ2ครั้งของตัวนี้ เป็นเลขอะไรก็แล้วแต่สมมุติอันนี้เป็นเลข1ก็ได้ อันนี้ทางขวาของ1อาจจะเป็น2เมื่อแทน2ลงไปในฟังก์ชัน diff 2ครั้งแล้วปรากฏว่าน้อยกว่า0สมมุตินะคะ แล้วฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะคะของ1เป็น0ก็ได้ถูกไหมฉะนั้นฟังก์ชัน diff 2ครั้งเมื่อแทน x เป็น0สมมุติมันมากกว่า0นะคะ แสดงว่าอันนี้จากลบถูกปะไปเป็นใครคะ ไปเป็นบวกก็จะต้องเป็นอะไรคะเว้าล่างไปเป็นเว้าบนถูกไหมวิธีการดูก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาทำโจทย์กันเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูโจทย์กำหนดให้ฟังก์ชัน x เท่ากับ 12x ลบ 3x ยกกำลัง2ลบ 2x ยกกำลัง3นะคะ เขาให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วก็จุดเปลี่ยนเว้านะคะ step แรกเนี่ยเราต้องหาจุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก่อนถูกไหมโดยการที่เรา diff ครั้งที่1หรือหาความชันนั่นเอง diff 12x ได้ 12 diff 3x ยกกำลัง2ได้ 6x นะคะ diff ตัวนี้ได้ 6x ยกกำลัง2นะคะ ต่อมานะคะเราจับฟังก์ชันตัวนี้ไปเท่ากับ0จับความชันไปเท่ากับ0เราจะได้ 12ลบ 6x ลบ 6x ยกกำลัง2เท่ากับ0นะคะ เอาลบ6หารตลอดนะคะ ได้อะไรคะลบ2บวก x บวก x ยกกำลัง2เท่ากับ0ถูกไหมเรียงดีกรีหน่อย x ยกกำลัง2บวก x ลบ2เท่ากับ0นะคะจากนั้นเราแยก factor x x เท่ากับ0นะคะได้2กับ1ถูกไหมคูณกันได้ตัวหลังนะคะบวกกันได้ตัวกลาง ก็ได้อย่างนี้จุดวิกฤตของเรานะคะเราก็จะได้ x เท่ากับลบ2กับ1ถูกไหมได้2ตัวนะคะจากนั้นพี่เขียนเส้นจำนวนนะคะของฟังก์ชัน diff ครั้งที่1ก่อนเลย แบบนี้ ถูกปะฉะนั้นนะคะตรงนี้ลบ2ตัวนี้เป็น1ฉะนั้นพี่มองเลยค่ะตัวนี้บวกลบ บวกถูกไหมคะบวกลบบวกนะคะเรามาดู จากบวกไปเป็นลบนะคะให้ค่าต่ำสุดหรือว่าสูงสุดสัมพัทธ์คะให้ค่าสูงสุดถูกไหม ถ้าเกิดลบไปเป็นบวกให้ค่าต่ำสุดถูกปะคะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าอะไรให้ค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ถูกไหม ฉะนั้นนะคะพี่ก็เอาเมื่อแทน x เป็นลบ2จะทำให้ฟังก์ชันของ x เมื่อแทน x เป็นลบ2แล้วให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดพี่แทนอีกจุดวิกฤตหนึ่งก็คือ1เมื่อแทน x เป็น1นะคะ y เป็นเท่าไหร่ก็จะให้ค่า สูงสุด สัมพัทธ์ ตอนนี้เราได้ค่าต่ำสุดสูงสุดสัมพัทธ์แล้วนะคะ สิ่งที่น้องจะหาตรงนี้ได้เนี่ยน้องต้องทำยังไงคะ ก็เอาลบ2ไปแทนในฟังก์ชัน x ถูกป่ะงั้นพี่ขอทดนะคะ12ลบ2ลบ3ลบ2ยกกำลัง2ลบ2ลบ2ยกกำลัง3นะคะเราก็จะได้อะไรเอ่ย12 2 24ติดลบถูกป่ะ ตัวนี้ได้ลบ3 4 12ตัวนี้ได้ลบ8ถูกป่ะลบ8คูณกับลบ2เป็น บวก16นะคะ2ตัวนี้รวมกันก่อนก็ได้จะได้บวก4ถูกปะ บวก4ไปเจอกับตัวนี้ก็ได้ลบ20ทันไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยพี่อาจจะเขียนได้ว่า ตัวนี้ เป็นลบ20ก็ได้เข้าใจ concept ไหมคะ ถ้าพี่เปลี่ยนนะคะพี่อยากรู้ว่า ฟังก์ชันเมื่อแทน x เป็น1ก็จะเป็นเท่าไหร่ก็แทนค่าลงไปในโจทย์12คูณ1ลบ3คูณ1ยกกำลัง2ลบ2คูณ1ยกกำลัง3ฉะนั้นตัวนี้12ลบ3ลบ2 2ตัวนี้เป็นลบ5นะคะ12ลบ5ก็ได้7ฉะนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 7โอเคปะต่อมานะคะตอนนี้เรา ได้ค่าต่ำสุดสูงสุดสัมพัทธ์ละ step ต่อไปเราจะหาจุดเปลี่ยนเว้านะคะจุดเปลี่ยนเว้าทำยังไงคะ จุดเปลี่ยนเว้า หาอะไรเอ่ยฟังก์ชัน diff 2ครั้งของ x ก็ฟังก์ชัน diff ครั้งที่1มาถูกไหมก็ได้ลบ6ลบ 12x ถูกไหมคะฉะนั้นได้ตัวนี้มาฉะนั้น เอา ฟังก์ชัน diff 2ครั้งไปเท่ากับ0นะคะเราก็จะได้ลบ6ลบ 12x เท่ากับ0นะคะก็จะเป็น 12x เท่ากับลบ6 x เท่ากับลบ1ส่วน2นะคะ x เป็นลบ1ส่วน2ต่อไปหาฟังก์ชันนะคะ ที่แทน x ด้วยลบ1ส่วน2เอากลับไปแทนในโจทย์ก็ได้12คูณกับลบ1ส่วน2ลบ3คูณกับลบ1ส่วน2ยกกำลัง2ลบ2คูณกับลบ1ส่วน2ยกกำลัง3นะคะ จะได้ลบ13ส่วน2อ่ะคราวนี้นะคะเราก็จะได้จุดเปลี่ยนเว้ามาแล้วจุดเปลี่ยนเว้านะคะ ของเราก็จะเป็น ลบ1ส่วน2กับ ลบ13ส่วน2โอเคปะเราจะรู้ได้ไงคะว่าเปลี่ยนจากเว้าบนไปเว้าล่างหรือว่าเว้าล่างไปเว้าบนดังนั้นเราก็เขียนเส้นจำนวนเหมือนเดิมของใครคะคราวนี้จุดเปลี่ยนเว้าก็ต้องเป็นของฟังก์ชัน diff 2ครั้งถูกปะ จุดวิกฤตของ diff 2ครั้งคือลบ1ส่วน2ฉะนั้นพี่พยายามหาจุดฝั่งทางซ้ายของลบ1ส่วน2พี่ให้เป็นอะไรดีคะสมมติน้อยกว่าลบ1ส่วน2ถูกไหมฝั่งซ้ายก็ต้องน้อยกว่าก็ให้เป็นลบ1เหมือนกันลบ1น้อยกว่าลบ1ส่วน2ทันปะ นะคะส่วนฝั่งขวาจะเป็นอะไรก็ได้ที่มากกว่าลบ1ส่วน2สมมติพี่ให้เป็น0ละกัน นะคะถ้าเกิดพี่แทนฟังก์ชันนะคะของการ diff 2ครั้ง เมื่อแทน x เป็นลบ1อ่ะฟังก์ชัน diff 2ครั้งเมื่อแทน x เป็นลบ1เป็นเท่าไหร่คะ ทดนะคะฟังก์ชัน diff 2ครั้งเมื่อแทน x เป็นลบ1อยู่ไหนคะฟังก์ชัน diff 2ครั้งอยู่นี่ถูกไหม เมื่อแทน x เป็นลบ1เราก็จะได้ลบ6บวก12ทันปะลบ1คูณลบ12ได้บวก12เราได้อะไรคะ เราได้6ถูกปะ6มากกว่า0ป่ะคะ6มากกว่า0ฉะนั้นฟังก์ชันนะคะเมื่อแทน x เป็นลบ1ของการ diff 2ครั้งเนี่ยมันมากกว่า0ต่อไปค่ะพี่ไปหาตัวนี้ค่ะฟังก์ชัน diff 2ครั้งเมื่อแทน x เป็น0นะคะจะมากกว่า0หรือว่าน้อยกว่า0เรามาดูนะคะฟังก์ชัน diff 2ครั้งเมื่อแทน x เป็น0พจน์นี้เป็น0ได้ลบ6ลบ6น้อยกว่า0หรือมากกว่า0คะ น้อยกว่า0ถูกปะงั้น ความชันหรือว่า diff 2ครั้งตัวนี้นะคะไม่ใช่ความชันนะคะ diff 2ครั้งตัวนี้ เปลี่ยนจากลบไปเป็นบวก ตัวนี้จะเว้าบนไปเว้าล่างหรือว่าเว้าล่างไปเว้าบนคะ ล่างไปบนถูกปะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าอะไรนะคะคือจุดเปลี่ยนเว้านี่จุดเปลี่ยนเว้าและอะไรคือค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ทราบหมดแล้วนะคะสิ่งที่พี่จะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือกราฟค่ะกราฟจะได้แบบไหนนะคะพี่ขอวาดกราฟเล็กๆตรงนี้แล้วกันเนาะ มีที่ว่างอยู่นะคะแล้วหน้าแกน x แกน y สมมุตินะคะตัวนี้เป็น-2พิกัดนี้เป็น1ก็แล้วกันดังนั้นกราฟของเราจะเป็นยังไงคะมาดูจุดต่ำสุดสูงสุดสัมพัทธ์กันก่อนนะคะ ฉะนั้นเรามาดู x เป็น-2จะให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ที่เท่าไหร่-2 -20สมมุติ-2อยู่นี่-20อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะคะ กับ1กับ7ให้ค่าสูงสุดนะคะสัมพัทธ์1กับ7อยู่ประมาณนี้แล้วกัน กราฟของเราจะเป็นไงคะก็จะเป็นคว่ำแล้วก็ มาหงายขึ้นไปแบบนี้ โอเคไหมฉะนั้นกราฟแนวโน้มแบบนี้แน่นอนดังนั้นจุดเปลี่ยนเว้าอยู่มาไหนคะ-1กับ-13/2 -13/2ประมาณลบอะไรคะ-6กว่า 6.5 ถูกไหม-6.5 ก็อยู่แถวๆนี้ถูกไหมอยู่แถวนี้กับ-1.2อยู่แถวนี้ดังนั้นจุดเปลี่ยนเว้าคือจุดนี้ประมาณนี้แค่นี้เลยค่ะนี่คืออะไรคะจุดนี้คือจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะคะอันนี้คือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ เรียบร้อยแล้วค่ะกราฟของเรา
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ